แม้ตัวจะจากไปแล้ว แต่จิตวิญญาณยังคงอยู่ Chadwick Boseman กับสิ่งที่ถ่ายทอดสู่ Micheal B Jordan ใน Sinners ณตอนนี้นะครับเส้นทางของภาพยนตร์ Sinners เนี่ยนะครับต้องบอกว่ากำลังไปได้สวยใน Box Office เลย และ Michael B Jordan ก็ได้ยกระดับการแสดงของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่รู้ไหมครับลึกๆแล้วเนี่ยมันมีความทรงจำของชายผู้ล่วงลับที่เป็นทั้งแรงบันดาลใจ และเป็นตัวแทนของการต่อสู้ เป็นซูเปอร์ฮีโร่ผิวดำในระดับโลกเนี่ยยังคงส่องแสงอยู่ในทุกฉากของเรื่องนี้ ซึ่งนั่นก็คือ Chadwick Boseman ครับโดยในการสัมภาษณ์ของ Michael B Jordan ได้เล่าว่าในการแสดงเป็นฝาแฝด Smoke and Stack ใน Sinners เนี่ยเขานะครับได้รับอิทธิพลโดยตรงมาจาก Boseman โดยเขาเล่าให้ฟังว่า Ryan Coogler ผู้กำกับนะครับท้าทายเขาโดยการใช้ชื่อของ Chadwick เป็นแรงบันดาลใจ เป็นแรงขับเคลื่อนในการแสดงครั้งนี้ ซึ่ง Impact ต่อตัวเขามันเกิดขึ้นได้ง่ายๆมากครับ กับคำถามของไรอันว่า what would Chad do ถ้าเป็นแชดในตอนนี้เขาจะทำอะไร ซึ่งมันเหมือนเป็นหนึ่งในปุ่มกระตุ้นที่กดแล้วรู้สึกเหมือนว่าแชดเนี่ยไปอยู่รอบตัวเขาในช่วงนั้นจริงๆครับ ซึ่งไมเคิลนะครับใช้แนวคิดนี้และวิถีของแชดเนี่ยตั้งแต่การเตรียมตัวการบริหารอารมณ์ จนถึงการเคลื่อนไหว ซึ่งมันไม่ใช่การลอก แต่เป็นเป็นการรำลึกถึงแชดในทุกลมหายใจในขณะรับบทฝาแฝดซึ่งนั่นนะครับทำให้จิตวิญญาณของ Chadwick Boseman ยังคงไหลเวียนสู่ภาพยนตร์ Sinners และการถ่ายทอดผ่านตัวตนของ Michael B Jordan นั่นเองครับผมและแม้ว่าปัจจุบัน Chadwick Boseman จะจากไปแล้ว แต่สิ่งที่ทิ้งไว้มันยิ่งใหญ่มากกว่านั้นครับผมสำหรับน้องชายที่เคารพพี่ชายที่มีอิทธิพลดีๆในวงการเอามากๆ และนี่นะครับก็คือมรดกของ Chadwick Boseman ชายผู้ล่วงลับที่ถ่ายทอดมาสู่ Michael B Jordan นั่นเองครับผมหากอยากรู้ว่า Sinners นะครับมันมีกลิ่นของความเป็น Chadwick ยังไงก็ต้องลองไปรับชมในโรงภาพยนตร์กันดูนะครับเอาละครับทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับพี่ชายน้องชายคู่นี้บ้างคิดถึงเขากันไหมยังไงคอมเมนต์มาบอกเรากันหน่อยนะครับ
Laalope ดูทุกเรื่อง